สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 6 เมษายน 2566 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขายหนึ่งรายการนะคะ เป็นโครงรถไถนาเดินตามบิ๊กจิ๋ว88 คันนี้นะคะ สีม่วงหางโปร่งนะคะ คันนี้นะคะจะส่งเจสวนส้มนะคะอำเภอคลองขลุงนะคะ มาสั่งซื้อไปตั้งดึงน้ำนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจอุดหนุนสินค้าจากร้านของเรานะคะสำหรับร้านอยู่บ้านเกาะดำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทรสอบถาม 0946022291 นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ หน้าเพจ Facebook นะคะ เพจชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ คันนี้เราจะส่งให้นะคะกับโครงบิ๊กจิ๋ว88 หางโปร่งคันนี้สีม่วงนะคะ อันนี้จะส่งสวนส้มอำเภอคลองขลุงนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจอุดหนุนสินค้าจากร้านของเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ